เวลาไปนอกบ้านเนี่ยเราต้องมีมารยาทต่อคนอื่น ไม่ส่งเสียงดัง
จะซื้อของจะทำอะไรต้องต่อคิวต้องเข้าแถว
ไม่อยากให้เขาเล่นโทรศัพท์อยากให้เขาออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนดีกว่า
สอนให้เขารู้จักแบ่งปันมีน้ำใจค่ะ
ก็อยากให้ตั้งใจเรียนนะคะ
มีน้ำใจ
กล้าแสดงออกค่ะ
เข้ากับเพื่อนได้ทุกคนค่ะ
ก็อยากให้เรียนเก่งด้วยแล้วก็อยู่ร่วมกับคนอื่นได้ดีด้วยอะค่ะ
ก็ไม่อยากให้ลูกเราเป็นเด็กเกเรงอแงร้องไห้พูดไม่ฟัง
กลัวจะทำตัวไม่น่ารักกับเพื่อนๆกับคุณครูในโรงเรียนค่ะ
ถ้าเราไม่อยู่เราก็ห่วงว่าใครจะดูแลเขาใครจะปกป้องเขา
อยากให้เขาปรับตัวเข้ากับสังคมมีส่วนร่วม
เข้ากับทุกคนได้เข้ากับ สังคมต่างๆที่เขาได้ไปเจอ
แม่บอกว่าให้ตั้งใจเรียนครับอังปอจะเล่นเกมโทรศัพท์ให้น้อยลงเชื่อฟังครู ไม่ดื้อค่ะแบ่งของเล่นแบ่งขนม ขอโทษค่ะขอบคุณครับเป็นเด็กดีครับ แม่ไม่ต้องห่วงครับ อยากให้แม่ยิ้ม หนูอยากให้แม่มีความสุข หนูอยากให้คุณแม่ภูมิใจค่ะ
อยากให้เขาเป็นคนเก่งเป็นคนดีในสังคม
ปลูกฝังให้เขา รักคนอื่นเขาก็จะได้รับความรักจากคนอื่นกลับมา
อยากให้ทุกคนเห็นเรารักเขา
อยากให้เขาเป็นเด็กที่น่ารักสำหรับทุกคนค่ะไม่ใช่เฉพาะสำหรับเราคนเดียว
หนูรักแม่